ทางผู้จัดดาวเมขลาออกมาโพสต์แล้ว งานนี้ไม่ได้โหวตฟรี ใช้ตังโหวต ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะ จะบอกว่าเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาบ่ ก็ต้องว่าเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ เพราะอีหล่าน้อยเฮามีชื่อเข้าชิงรางวัลนี้พี่น้อง นั่นก็คือรางวัลดาวเมขลาเนาะครับผมเนาะ ซึ่งล่าสุดพี่น้อง เห็นหลายผู้หลายคนเนาะครับผมเนาะ ทักเข้ามาสอบถาม สอนวิธีการโหวตแหน่ โหวตแบบใด ซึ่งมื้อวานนี้เนาะครับผมเนาะ เราได้ทำคลิปลงไป ซึ่งเฮาก็อ่านตามรายละเอียดของเพิ่น ซึ่งรายละเอียดตามนั้นพี่น้อง บอกแค่ว่าเป็นการตัดสินโดยสื่อมวลชนนะครับผมเนาะ แล้วก็บอกว่าจะเปิดให้โหวต ซึ่ง ณ ขณะนั้นหลายคนเข้าใจว่าอาจจะเข้าไปโหวตในแบบฟอร์มเดิมไหม หรืออะไรแบบไหนยังไง ต้องใช้เงินโหวตไหม โหวตฟรีหรือเปล่านะครับผมเนาะ ก็เข้าใจตอนนั้นนะครับผมเนาะ หลายผู้หลายคน ผมเชื่อว่าหลายคนเลยล่ะ เข้าใจตอนนั้นว่าน่าจะเป็นการโหวตฟรีพี่น้อง แต่ล่าสุดนะครับผมเนาะ ทางผู้จัดได้ออกมาโพสต์ว่า ขอเชิญร่วมโหวตศิลปินรางวัลดาวเมขลาประจำปี 2568 ลูกทุ่งวัฒนธรรมไทย โดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย ใครจะเป็นที่สุดในใจคุณคือผู้ตัดสิน มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกัน เริ่มโหวตพร้อมกันวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 เวลา 23 นาฬิกา 59 นาที ซึ่งวันเวลาขยับไปจากเดิมนะครับผมเนาะ ซึ่งตอนแรกทางผู้จัดได้แจ้งวันที่ 7 กรกฎาคมถึงวันที่ 25 กรกฎาคม โหวตได้ถึง 25 กรกฎาคม เวลา 24 นาฬิกานะครับผม แต่ตอนนี้พี่น้องเลื่อนนะครับผมเนาะ มาเปิดโหวตมื้อนี้ แล้วก็เลื่อนออกไปฮอดวันที่ 31 กรกฎาคมในการปิดโหวต ซึ่งวิธีการโหวตนะครับผมเนาะ ก็กดลิงก์พี่น้องเข้าไป หรือสแกน QR code นะครับผมเนาะ ใครอยากเข้าไปโหวต เดี๋ยวบ่าวอีสานขึ้น QR code ให้นะครับผมเนาะ อันนี้เฮาบ่ได้บังคับกันเด้พี่น้อง ใครจะโหวตนะครับผมเนาะ หรือไม่โหวต เราไม่ได้บังคับนะครับผมเนาะ คนอยากโหวตก็มี ส่วนใครไม่โหวต ที่จริงกะบ่จำเป็นต้องคอมเมนต์กันเข้ามาก็ได้เนาะครับผมเนาะ ถ้าบ่โหวตพี่น้อง บ่สนับสนุน บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ถ้าไม่สนับสนุนก็อย่าทำลาย อย่าไปด้อยค่าเนาะครับผมเนาะ รางวัลต่างๆ เพราะผู้เพิ่นเห็นคุณค่าของรางวัลเพิ่นก็หลาย ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็หลายเนาะครับผมเนาะ ในการจัดงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ ร่วมจัดงานก็หลาย เราไม่ควรที่จะไปด้อยค่ารางวัลในแต่ละรางวัล โดยใช้คำว่า FC ของอีหล่าน้อย FC ของน้อง ไปด้อยค่ารางวัลอื่น อันนี้บ่าวอีสานบ่เห็นด้วยนะครับผมเนาะ คุณไม่เห็นด้วย คุณก็แค่เลื่อนผ่าน ไม่ต้องเข้าไปโหวต บ่ต้องเข้าไปสนใจ ส่วนคนที่เพิ่นอยากให้อีหล่าน้อยเฮาได้ อยากเข้าไปโหวต แม่นเสียเงินปานใด แม่นต้องจ่ายปานใด เพิ่นก็พร้อมที่จะโหวตให้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องมาลัย บ่าวอีสานก็ได้เว้าหลายครั้งแล้วเรื่องนี้ ส่วนเรื่องมาลัยนะครับผมเนาะ เพิ่นก็ให้อีหล่าน้อยเฮาเป็นประจำอยู่แล้ว ถึงจะโหวตไม่โหวต เพิ่นก็ให้อีหล่าน้อยเฮาเป็นประจำอยู่แล้ว อันนี้พี่น้องต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับผมเนาะ ใครไม่เห็นด้วย ใครไม่พอใจ อย่าใส่คำว่า FC ของอีหล่าน้อย แล้วก็เข้าไปด้อยค่า เข้าไปโจมตีรางวัลนั้นๆ บ่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งพี่น้อง การสมัครใช้บริการนะครับผมเนาะ ทางอีเมล แล้วก็เติมเงินเข้ากระเป๋าตัง ซึ่งเลือกโหวตได้ดังนี้พี่น้อง โหวต 1 คะแนน นั่นคือ 10 บาท 10 คะแนน 100 บาทนะครับผมเนาะ 120 คะแนน 1,000 บาท 1,500 คะแนน 10,000 บาท จะประกาศผลนะครับผมเนาะ โหวตในวันที่ 3 สิงหาคม 2568 มาร่วมเชียร์ ร่วมส่งกำลังใจ และร่วมโหวตให้ศิลปินที่คุณชื่นชอบได้เป็นที่สุดแห่งปี รายได้จากการโหวตหลังหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนการศึกษาเพื่อเด็กและเยาวชนด้อยโอกาส บ้านป่าหมาก อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมเนาะ ซึ่งรายได้จากการหักค่าใช้จ่ายนะครับผมเนาะ เพิ่นก็จะเอาไปเป็นทุนการศึกษาให้ทางเด็กและเยาวชนด้อยโอกาสบ้านป่าหมาก อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็คือจั่งบ่าวอีสานว่าล่ะพี่น้อง ใครอยากโหวต บ่อยากโหวต เฮาบังคับกันบ่ได้ แต่บางครั้งคอมเมนต์นะครับผมเนาะ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ควรให้เกียรติรางวัลเพิ่นแหน่ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็หลายนะครับผม ผู้หลักผู้ใหญ่ทางสื่อมวลชนเพิ่นก็หลาย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นร่วมจัดงานเพิ่นก็มี จะเอาแค่ความบ่พอใจของเฮาไปด้อยค่ารางวัลเพิ่นมันก็บ่แม่น ผู้เพิ่นเห็นค่า เห็นคุณค่าของรางวัลก็มีนะครับผมเนาะ แล้วก็ FC แฟนคลับที่เพิ่นต้องการที่จะโหวตเพิ่นก็มีคือกัน อย่าไปด้อยค่าและอย่าทำลายกำลังใจของผู้ที่เพิ่นตั้งใจ อยากเอารางวัลมาการันตีอีหล่าน้อยเฮา หลายคนอาจจะบอกว่ารางวัลไม่ได้การันตีความดังเลย ซึ่งนะครับผมเนาะ มันจะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ได้พี่น้อง จะเว้าแบบนั้นมันก็บ่ได้ ทุกคนพี่น้องย่อมมีรางวัลการันตีในความสำเร็จของเจ้าของอยู่แล้วนะครับผม การเป็นศิลปิน การเป็นดารานักแสดงคือกัน ผู้นั้นได้รางวัลนี้ ผู้นี้ได้รางวัลนั้น ก็มีการเว้าถึงย้อนหลังอยู่แล้วนะครับผม รางวัลตุ๊กตาทองคำ รางวัลนั่นรางวัลนี้ ก็ต้องมีประวัติในการเว้าถึงอยู่แล้ว มีการพูดถึงต่อๆ กันอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าจะพูดถึงในรูปแบบไหน ศิลปินดารานักแสดง หลายผู้หลายคนเพิ่นก็ได้รางวัลนี้ เพิ่นก็มีความภาคภูมิใจ รางวัล ถามว่าการันตีความดังไหม มันก็การันตีความสำเร็จในระดับหนึ่งเนาะครับผมเนาะ อยู่แล้ว นักกีฬาเพิ่นก็ยังอยากได้รางวัลเลยแม่นบ่พี่น้องว่า แม่นสาขาใดเพิ่นก็อยากได้รางวัลการันตีเบิดนั่นล่ะ ซึ่งถ้าจะไปด้อยค่าแบบนั้น มันก็บ่ถูกต้องเทิงหมดนะครับผม ก็คือจั่งบ่าวอีสานว่า ถ้าบ่โหวตก็ดูผ่านๆ เบิ่งผ่านๆ บ่ต้องไปคอมเมนต์โจมตี อย่าไปใช้คำว่า FC อีหล่าน้อยในการด้อยค่ารางวัลที่เพิ่นจัดขึ้น สำหรับบางคนเนาะครับผมเนาะ อันนี้ต้องใช้คำว่าสำหรับบางคน ผมเชื่อว่าถ้าผู้มีวุฒิภาวะพอเนาะครับผมเนาะ จะรู้อันไหนควร อันไหนไม่ควร อันไหนที่เป็นกาลเทศะ ควรไปคอมเมนต์ ไม่ควรเข้าไปคอมเมนต์ ถ้ามีวุฒิภาวะพอ น่าจะรู้นะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้นำ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ควรให้เกียรติซึ่งและกัน เฮาต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเฮา ให้เกียรติลูกสาวเฮา เฮาก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อนเนี่ยพี่น้อง เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา ให้เกียรติลูกสาวเรา เฮาก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน มันเป็นเรื่องจริงเด้พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ